ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้มาดูงานประกอบ เอ่อ ชุดหัวฉีดอ่าหัวฉีดของ โตโยต้า อัลติสนะครับเป็นเครื่อง ดูโอ หนึ่ง แซด อาร์ นะครับประกอบหัวฉีดเข้าชุดฝาสูบนะครับก็ชุดรางหัวฉีดนะครับประกอบไปด้วยหัวฉีดสี่หัวนะครับ อ่า ก็ตัวนี้รื้อออกมาทำเครื่องยนต์นะครับก็ สามารถไปประกอบตอนที่ประกอบฝาสูบก็ได้นะครับแต่ ผมจะประกอบข้างนอกเลยเพราะว่าประกอบง่ายดี ถ้าประกอบในรถยนต์ก็อาจจะมีพวกสายไฟเกะกะ ยุ่งยากเราประกอบตรงนี้เลยแล้วก็ยกฝาสูบเข้าทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูการวิธีประกอบนะครับดูวิธีประกอบเครื่องประกอบฝาเอ้ยประกอบหัวฉีด ก็ชุดหลักๆก็มีแค่หัวฉีดครับรางหัวฉีดก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะก่อนที่จะประกอบเราก็ต้องเช็คดูหัวฉีดก่อนถ้ามันสกปรกก็ล้างล้างหัวฉีดไปแล้วก็ลูกยางโอลิงครับ ตรงปลายเนี้ยบีบดูแข็งไหม ถ้าแข็งเราก็เปลี่ยนได้แต่ถ้ามันนิ่มก็โอเคอยู่ อ่าแล้วก็โอลิงชุดด้านในด้วยนะครับนี่หัวข้างใน เล็บจิกดูแข็งแข็งก็เปลี่ยนถ้านิ่มยังอยู่ก็ใส่เข้าไปไม่งั้นเดี๋ยวใส่เข้าไปเจอแรงดันน้ำมันรั่วอีกถอดอีกอ่าแล้วก็ที่เหลือเรามาเล็งให้ตรงรูนะครับรูนี้ อ่า ตัวนี้อัลติสดูโออย่าลืมนะครับมันมีจุกยางตัวนี้อย่าให้หายนะ <laughs> จะมีขั้นกลางอยู่ตรงเนี้ยอ่าตรงนี้นะถอดออกเลยตึ๊บ อ่าเสียบค้างไว้ตรงนี้ เสียบรูไว้นะ กล้องเห็นหรือเปล่ากล้องเห็นไหมครับ โอเค ชึบ น่าจะมองเห็นอยู่นะ อ่าเสียบไว้เลยครับเสียบไว้รอเลยนี่จุกนี้ ตัวนี้ชอบทำหายกันช่างเวลาทำงานแล้วก็หลงหลงลืมทำหายหลังจากนั้นเราก็เล็งนะครับเล็งหัวฉีดดีๆให้มันตรงรูมันนะครับ มือผมบังไหมอันนี้เอาออกก่อน เล็งดีๆนะครับ ชึบ อ่า นี่เหตุผลที่ผมต้องทำตรงนี้เพราะว่าพื้นที่มันโอเค ถ้าไปทำในเครื่องยนต์ก็อาจจะมีเกะกะบ้าง พวกสายไฟพวกเครื่องยนต์พวกอะไร นี่ยัดเข้าไปเลยครับอึ๊บ นี่ นะตะเข็บด้านข้างก็ดูดีๆด้วย ติดขัดอะไรไหม นี่นะ ประมาณนี้อย่าลืมใส่จุกยางอยู่ไหนล่ะเห็นไหมหล่นละ ตรงนี้จุกยางพวกนี้เห็นไหม เอาน็อตร้อยเข้าไปเลย อืม จุกยางอีกฝั่ง ตัวนี้จุกยาง จริงเราต้องเอาเข้าก่อน มันลงร่องมัน น็อตยึดไว้ อ่า หมุนน็อตเลยครับ ดูชุดโอลิงด้วยนะครับให้มันตรงมันตรงรูดีๆนะครับ อ่าเคลื่อนที่ขยับได้ หัวฉีดโอ้ย อ่า อืมประมาณนี้ขันน็อตเลย ขันน็อตให้ตึง โอเคประมาณนี้นะครับไม่ยากเลยนะครับนี่ มือขยับดูโอลิงเป็นไง หมุนได้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าโอลิง นิ่มอยู่นี่ โยกได้ขันน็อตแน่นอย่าลืมตะเข็บด้านข้างนะครับตัวนี้ จะมีน็อตยึดอยู่นี่เห็นไหม มองเห็นไหมนี่ น็อตยึดไว้อันนี้สายอะไร สายเซ็นเซอร์อ่าไม่เกี่ยวกัน โอ้ยสายเซ็นเซอร์ขาดแล้วนี่ สายเซ็นเซอร์วัดความร้อนอ่ะ ตัวนี้ด้านข้างด้วย ใส่ยึดไว้ อืม ที่เหลือก็เหลือเสียบท่อน้ำมันก็จบแล้วครับ โอเคนะครับก็จบแล้วครับเนี่ยเสร็จละ เรียบร้อยแล้วไม่ยากนะใส่ข้างนอกอะใส่ข้างในอาจจะ วุ่นวายนิดหน่อยโอเคครับชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามครับส่วนประกอบของรางหัวฉีดหัวฉีดก็ไม่มีอะไรมีอยู่แค่นี้นะครับขอบคุณครับ